อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง ร้านค้ากระบองเพชรนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าแลกบ้างเนาะ ดูตรงเนี้ยตลาดนะครับ เริ่มมาล่างๆเลยครับ ร้านค้ากระบองเพชรนะครับ จะเห็นว่ามันมีของให้แลกเยอะมากใช่ไหม ตั้งแต่อ่า ที่อัพอ่าดาวเน็กซัส แล้วก็อัพประจำตัว แล้วก็จิ๊กซอว์ แล้วก็ใบคัมภีร์เนาะ ใบคัมภีร์ขาว แล้วก็มีฮีโร่สันติวายป่วงนะครับ จำนวนห้าตัว อันนี้เป็น อ่าเซโนเนาะ คือเดือนนึงเนี่ยมันจะได้ประมาณ สองถึง สองถึงสามตัวเนาะ ประ- ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็จะมีประมาณ หมื่นห้าพันห้าร้อย แต้ม เหลืออีกประมาณสองสัปดาห์ก็น่าจะได้อีกสัก เอ่อ อีก อีกสักตัวเกือบ เกือบได้แล้วกัน คิดว่านะ ให้ ให้ตีว่าสองตัวแล้วกันเนาะ แลกได้เดือนละสองตัว สองตัวนี้น่าจะ ได้แน่ๆอยู่แล้วแหละ เพราะมันนับจากการทำคะแนนตรงนี้เนาะ อย่างเงี้ยครับ บททดสอบไมโน อ่ะ มาดูตรงนี้เนาะ มันจะมีรางวัลครั้งแรกที่ได้ทำแต้มถึงจะได้ไอ้โทเค็นมาเนาะ โทเค็นไมนอสเนี่ย แล้วก็รางวัลประจำ ประจำสัปดาห์เนาะ ดูตรงนี้รางวัล นี่ตรงนี้ครับ รางวัลระดับเนี่ยเนาะ อ่าผมตีซะว่า สัปดาห์ละหกพันเนาะ หกพัน หกพันชิ้นแล้วกัน น่าจะ น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ ส่วนมากอะ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้ครับ อ่ะ มาพูดเข้าประเด็น มีตัวไหนน่าแลกบ้างเนาะ เอาตามความเห็นผมเนาะ เพราะผมทำมาตันหลายตัวแล้วในเนี้ย อันดับหนึ่งเนี่ย ผมให้ ลิสต้าครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู คือลิสต้าเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทั้งพี
この地上でわらわの知らぬことなど。
วี พีพีวีอีเนาะ มันก็ยังติดอยู่ใน meta arena ทรงเกียรติด้วย ข้อดีของมันคือมันใช้ง่ายครับ มัน มันใช้ boost damage ให้พวก mage ของเรา พลังโจมตีเพิ่มขึ้น mana ไวขึ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเลย อ่า ทีมสี่เนาะทีมสี่ อันนี้ผมจะ boost พลังพลังงานต้นเกมให้ไวๆเนาะให้อ่าแซกแซกนี่ก็เป็นตัวฟรีเนาะในร้านค้าเป็น mage มันจะทำให้มัน ulti ไวขึ้นและ mage เพิ่มขึ้นนะเนาะ มันใช้ง่ายครับเห็นไหมพอมันสามปุ๊บ พลังก็เพิ่มขึ้น เด้งไวขึ้น อ่าเห็นไหม โอเคก็ประมาณนั้นแต่นี่บอทบอทมันโหดเนาะ เดี๋ยวพูดรวมเลยอีกตัวนึงก็ที่มีในร้านก็ โอเบรอน โอเบรอนเนี่ยใน arena ไอ้ใน พี วี พี พูดถึง พี วี พี เนาะ พี วี พี มันมีตัวตัวใหม่มาแทนเรื่อยๆเนาะตอนนี้จะเป็นเฮลเนาะ คือโอเบรอนเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันตก meta เริ่มคนเริ่มใช้น้อยลงแล้ว แต่ใน แคมเปญก็ยืนแทงได้นะ พอได้แล้วกันพอไหวแล้วกัน อ่ะมาดู มันจะความสามารถพิเศษมันคือลาก แนวหลังศัตรูมาตบเนาะไปดูนะ นี่อันนี้ลากไม่ติดอันนี้น่าจะติดอ่าไอตัวล้วงไอชื่ออะไรวะลาเซลอะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะดูในหอก็ได้ดูง่ายเลย โอเคทีมหนึ่งเนาะ ก็พอแทงได้อยู่นะ น่าเห็นไหมลากตัวหลังมาตบ แต่ตบตีไม่เข้าเลย ทัดมันหัวแล้วตอนเนี้ย ชั้นเจ็ดร้อยสี่เก้าประมาณนั้นอืม
この程度の歪み。
โอเค เหลือตัวอะไรบ้างนะเหลือเซโนเนาะ เซโนนี่ผมยังทำไม่ตันนะผมประมาณกี่ดาววะเออสี่ดาว สี่ดาวทอง
私はノバ。え。
ก็เป็นตัวแท้ง ที่เหมาะกับ ทีม อ่าทีมที่มีเมจบางๆอะครับ คือเราไม่อยากให้เมจมันตายไวเนาะเราก็ใส่เซโนลงไป เดี๋ยวจะสาธิต สาธิตทีมที่ใส่เซโนเนาะไว้ยืนแทง อ่ะสมมติผมไม่เล่นอันนี้ก่อน ผมอยากจะเล่นโอเดตกับลิเลีย
私にだってできることがあります。
อ่ะโอเดตลิเลียนี่
きっと最強の黒魔術師になってみせるわ。
บางโคตรอยู่แล้วแหละ ผมต้องการแทงสักตัวหนึ่ง อ่ะแต่เซโนแต่เซโนไม่น่าจะไหวนะ
視覚エーアイインストール完了。
<laughs> ดูพลังดิห่างกันเป็นเท่าตัวเลย
要件を入力してください。
มานี่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับเซโน คือ อ่าพวก mage เนี่ยมันจะไม่โดน burst damage ตายนะตอนต้นเกมเนาะ burst damage ก็คือ โดน damage รุนแรงนะทำให้ถึงตาย ภายในระยะเวลาสั้นๆนะ คือ bot bot มันจะทำได้อยู่แล้วแหละเพราะค่าพลังมันสูง เซโนก็จะคอยรับ damage ให้เนาะอ่ะดูกัน ลดความเร็วแป๊บอ่ะ โดนทา โดนรวบ อ่าเห็นไหม ถ้าไม่มีเซโนนี่ล่วงหมดเลยนะ แต่ไม่น่าผ่านแล้ว
みんな逃げなさい。指一本触れさせないわ。
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูว่าศัตรูมีตัวล้วงไหมนะ อ่าอ่าเอาเซโนอยู่ทีมนี้จะได้เห็นชัด อันนี้เราจะจงใจให้ ตัวล้วงมันล้วงมาแนวหลังแล้วเราจะเอาโอเดตที่บางๆไปรับเท้าอ่ะคอยดูนะ
わらわもえる冷却しこのままで帰るわけにはいかない。
เซโนนี่ก็โอเคนะเอาถือถือว่าปั้นได้อยู่แต่ใน อ่า พี วี พี ไม่ไม่ค่อยมีคนเห็น คนใช้สักเท่าไหร่หรอก แต่ใน พี วี อี นี่โอเคอยู่ ก็แนะนำให้ทำนะครับ ของฟรีอ่ะ แต่ อ่าอันดับหนึ่งนี่แนะนำให้ทำลิต้าก่อน สองสามนี่ก็ ไม่โอเบรอนก็นี่แหละครับ ซีโน
星と月の力を思い見よ。これこそ諦めなし。私は闇に打ち勝つ。無駄だぜ。無駄だぜ。
ส่วน แอนนากับอ่า มังกรชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมชื่อ ไอ้สองตัวนี้ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวดูนะ ปุ๊บ
傷つけてはなりません。
ปกตินี่แทบจะตายอยู่แล้วนะอันนี้รับ damage
私がま、
เห็นไหมมีมีเซโนนี่ส่วนมากเซโนก็ รับ damage เต็มๆเพราะงั้นเซโนถ้าเกิดจะใช้อ่ะมันต้อง ทำมาสูงสักหน่อยเนาะ อันนี้แค่สี่ดาวอาจจะรับ damage ไม่ไหวเนาะอาจจะไม่ต้องการตัวแทงเพิ่มเนาะ อ่าสมมติไม่เอานาน่าชุบละ อยากให้ คนช่วยแทง เอาโอเบรอนแล้วกันนะ
私に心残りがあるかな。神に心残りなどない。
ฮีน่าอีกแล้ว ไม่มีตัวฮิวตัวฮิวไปอยู่ที่มือหมด หรือมีวะ อ่า อ่าประมาณนี้ ปึ๊บ
私が守ります。
ไหนไหมเห็นเห็นเกาะไหมพอเลื่อนรถถึงระดับหนึ่งอะเตโนมันจะแจกเกาะไอตัวที่โดน damage หนักสุดเห็นไหม แล้วมันก็รับตีนคนเดียวเลย <laughs> มีตัวนี่
わらわ指
ตายไปแล้ว
の歌を。
โอเคว่ามีตัวช่วยแทงก็อาจจะพอไหวอยู่
これがお前に下す最後これが
刃が
ตบตบไม่เข้าเลยค่าต้านทานบทมันเยอะมันสูงเวลมันสูง
わらわのエレボスでそなた
これがお前
ได้อยู่
見つけるま。
これがお前に下す最後の審判だ。
เนี่ยโอเบรอนก็เห็นไหมก็
刃が。
ถึกถึกประมาณหนึ่งเนาะแต่จะไม่เท่า
私と戦う前。
โทคีกับเฮลเนาะอ่ะมาดูอีกสองตัวเนาะ อีกสองตัวเป็น ตัวอะไรวะ อ่าเป็นมังกรครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะสักครู่นะครับเดี๋ยวซับ ไอ ดี แบบ อ่ะโอเคสองตัวก็คือวีจงกับอ่าเอนนาเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน วีจงเนี่ย ใน พี วี อี อ่ะถือว่าโอเคอยู่ กับ <laughs> อันนี้ค่าพลังเยอะแล้วคือดองดองดานมันเยอะ กดข้ามขับข้ามไปก่อน
さようなら、お兄ちゃん。
อ่า
無駄。
อ่ะอ่ะอ่ะมาดูกัน วีจงเนี่ย คือมัน มันก็แทงพอไหวนะ แต่มันตัวมันไม่มันไม่ค่อยมีมันไม่มีซีซีมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่เนี้ยอันติเสร็จปุ๊บมันก็จะ ทำสนามแบบยังไงอะทำอาณาเขตเออแล้วข้างเราก็จะฮิวเพิ่มขึ้นเลยประมาณเนี้ย แทงพอได้ ส่วนแอนนาเนี่ย damage damage มัน มันตัวเดียวนะครับเห็นไหมต้องรอ ulti
狼さんが彼らはあなたを裏切
วันนี้มันไม่ค่อยเห็นภาพตัวอื่นแย่ง ทำนี่กันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแซกออก ถ้าเกิดให้เลือกเอ็นนากับวีจงเนี่ยเนี่ยวีจงดีกว่า เอาตัวอย่างน้อยก็มาแทง
美しさゆえ
ถึงมันไม่มีตัวเด่นมากก็ตาม
儚
อ่ะมาดูทีมสองนะ ทีมสองนี่ขอเอาแซกออกก่อน อ่าใส่
みんなに会うまで
ใส่
こんな私が受け入れられるか心配でした。
ดูต้องแก้ขัดไว้ก่อน อันนี้จะให้เห็น damage ตัวเดียวในทีมเลย อ่ะอันนี้ tank tank sup sup อ่ะแอนนาตัวเดียวเลยนะ damage pure ๆเลยนะเราเน็กซัสนะคอยดูนะ คือ damage มันน้อยอ่ะมันมันเน้น passive อะครับ passive มันทำให้ศัตรูฮิวไม่ขึ้นเยอะเอง นะ ดูนะช้ามากเลย
あなたを裏切ったのよ。
โดนรับอีก
そのプレゼント
ulti ปุ๊บ
どうかな。ここは
โดนซีซีอีก
宇宙人に再現。
โดนซีซีก็ง่อยนะทำอะไรไม่ได้
終わらない。本物の嘘を知りなさい。
นี่
宇宙人に再現はない。
ulti ก็ไม่ใช่เร็วอะไรนะคนหลอดจะขึ้น ulti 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 ก็ตัวเดียวพอตัวที่ตาย ตัวตัวที่ ulti ตายปุ๊บจะเปลี่ยนเป้าก็ต้องรอ ulti ใหม่ใช่ไหม
我が国。
มันมันช้าครับแมนนา ในห้าตัวที่เป็นสันติไว้ป่วงในร้านค้าเนี่ยเอนนานี่ ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ทำสุดแล้ว
また進化の一端。
ตัวตัวก็ไม่ได้หนาอะไรด้วยนะ ulti อันนี้ ulti ตัวนี้อยู่นะ โดนแค่ตัวเดียวเห็นไหมที่เป็นกระต่ายตัว พอเป้าหายไปปุ๊บก็ต้องรอ ulti ขึ้นใหม่เห็นไหม
そのプレゼントどうかな。
คือมันมันค่อนข้างจะช้านะแล้วตัวมันก็บางด้วย
無駄。誰も私を止められ。
ถ้าเกิดเทียบ mage ไว้ป่วงที่แจกฟรีที่แลกในร้านค้าได้อย่างแซงแซงนี่ภาษีดีกว่านะ เพราะเป็นซีซีแล้วก็ เป็นวงเป็นเป็นวงกว้างเลย แล้วแถมตัวเองก็เอาตัวรอดสูงได้เนาะเพราะ เวลาแซงจะตายเนี่ยมันจะเอาลูกน้อง มาตายแทนก่อนรอบสองรอบ แอนนาตายแล้วตายเลยอ่าโดนดึงปุ๊บโอเวอร์ลอนดึง ลากมายำตี คอยดูว่าตาย ตายไหม โดนใบเลยอ่ะ ตาย ไม่มีอะไรกันตัวเองนะแอนนา
本物の嘘を知りなさい。
อันนี้ยังดีที่มีลูน็อกชุบเนาะที่มาทำ damage ต่อได้
切り光狼さん。
ulti ulti ตัวเดียวเห็นไหม คือมันเป็น
友人。
อ่า เป็น เป็นสันติไว้ป่วง
ここは、
gen แรกๆเนาะ
黙示録のり、
ก็คือมัน มันเป็น
狼さん。
ชุดแรกๆที่ออกมา
私は、
มันก็จะมีตัวที่เก่ง
我が国。
มาเรื่อยๆเนาะ เพราะงั้นมันเลยดูไม่ค่อยโดดเด่นอะไร แต่กับวีจงไอ้วีจงไอ้อย่างว่ามันก็เอามาแทงได้เนาะ ถึงมันไม่มีซีซีไม่มีอะไรดีๆ ก็ยังพอตัวรอดได้ เห็นไหมพอเวลามันกระโดดไปปุ๊บแล้วมันยกการ์ดขึ้นมา
この犬が
จะมันจะถึงนะวีจง
こんな結末を迎えるはずなんてない。うん。
คือแอนนาถ้าเกิดจะใช้ต้องเอาเอาแบบลบๆไปเลย
このプレゼント。
มีอยู่แถวหลังหลังล่างอะไรประมาณนี้ เราต้องมีตัวตัวฮิวเลยนะต้องมีตัวซับต้องมีตัวแทงตัวฮิว
このプレゼント。
ไม่งั้นอยู่ยาก
今宵で終わったわけでは
อันนี้ดาวเน็กซัสแล้วนะ
ありません。
ทั้งสองตัวที่รีวิวเนี่ยวีจงกับอาวีจงกับแอนนา
無駄。
โอเค เดี๋ยวมาสรุปกัน ว่าควรจะแลกอะไรเนาะ อ่ะสองตัวที่ควรจะแลกนะ ถ้าเกิด อืม อ่ะให้สามตัวแล้วกัน เพราะ เพราะเดือนนึงอ่ะ อาจจะแลกได้ถึงสามตัวเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันดับหนึ่งลิสต้าเนาะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีโอเบรอนก็จะเป็นอันดับสองนะ แล้วก็เป็นเซโนนะ มีสามตัวเนี้ยที่น่าจะแลกได้เนาะ หรือบางเดือนอาจจะแลกไม่ได้ก็แลกไปสองตัวก่อน ตัวที่สี่จะเป็น หวีจงเนาะ อันนี้ผมทันแล้วผมไม่แลกแล้ว ผมตามตัวเดียวพอ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นแอนนาเนาะ อันนี้คือที่คุ้มสุดนะในร้านในร้านค้ากระบองเพชร ส่วนไอ้อย่างอื่นไม่ไม่ไม่ค่อยค่อยแนะนำเท่าไหร่ อืม ส่วนถ้าเกิดใครอยากอยากจะทำซ้ำ คือมีพวกเนี้ยเน็กซัสแล้ว แต่อยากจะทำซ้ำอีกตัวหนึ่งเนาะ อีก ก๊อปปี้หนึ่ง อยากทำเน็กซัสสองตัวนี้ก็ผมแนะนำเลยลิสต้าเนี่ยได้ใช้แน่นอนเลย ในด่านแคมเปญเนาะไว้บูพลังงานในพวก mage อะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็จะแนะนำประมาณนี้เนาะ ส่วนมากผมจะอวยลิสต้าเนาะในห้าตัวเนี้ย ก็ลองไปใช้ดูแล้วกัน น่าจะติดใจ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ